เรื่องเล่าใจฟูฟ่อง สะท้อนพระอารมณ์ขันของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นก3ตัว ครั้งหนึ่งที่ภาคอีสาน ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จไปเยี่ยมบ้านราษฎรผู้หนึ่ง ซึ่งชายผู้นี้ก็ได้ทำให้คณะผู้ตามเสด็จประหลาดใจ กับการใช้คำราชาศัพท์อย่างคล่องแคล่ว เมื่อในหลวงมีพระราชปฏิสันถานถึงการใช้ราชาศัพท์ได้อย่างคล่องแคล่วนี้ ชายผู้นั้นจึงกราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นโต้โผลิเกเก่า บัดนี้เมื่อมีอายุมาก จึงเลิกรามาทำนาทำสวนพระพุทธเจ้าค่ะ ต่อมาในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพบนกที่เลี้ยงไว้ในกรง ก็ทรงตรัสถามว่าเป็นนกอะไรและมีกี่ตัว ลิเกเก่าผู้นี้ก็ได้กราบบังคมทูลอย่างคล่องแคล่วว่า มีทั้งหมด3ตัว พระมเหสีมันบินหนีไป ทิ้งพระโอรสไว้2ตัว ตัวหนึ่งยังเล็ก ตรัสอ้อแออยู่เลย และทิ้งให้พระบิดาเลี้ยงดูแต่ผู้เดียว เพื่อนๆชื่นชอบเรื่องไหนกันบ้าง มีเรื่องเล่าเรื่องไหนน่ารักน่ารักที่ยังคงตราตรึงในใจอีก คอมเมนต์